สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่สนใจและผู้ที่ติดตามนะฮะวัวของทางฟาร์มของเรานะครับผมนะวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับผมกับการนำเสนอวัวของทางฟาร์มของเรานะบริษัททอชคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้เราอยู่กับ เจ้ามิสเตอร์ทอช 64/013 นะครับผมมาแล้วนะครับของดำวันนี้นะครับเอาใจสายเนื้อเลยนะฮะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์วัวสายเนื้อนะฮะสายพันธุ์แองกัสนั่นเองนะครับผมซึ่งวัวตัวนี้เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือน 2 ปีพ.ศ. 2564 นะครับซึ่งเป็นวัวที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาจากพ่อพันธุ์นะที่นำเข้าเป็นหลอดน้ำเชื้อนะครับจากประเทศอเมริกานะเป็นพ่อพันธุ์แองกัสนั่นเองนะฮะ ได้นำมาพัฒนากับแม่สายพันธุ์บาร์มันเลือดร้อยจากประเทศออสเตรเลียนะฮะ ซึ่งเป็นวัวสายพันธุ์ดีของออสเตรเลียอีกเช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะ กับสายพันธุ์ประวัติของวัวพ่อพันธุ์สายเนื้อตัวนี้กันนะครับผม สำหรับวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะฮะเจ้ามิสเตอร์ทอส 64/013 นะฮะเกิดจาก พ่อพันธุ์นะสายพันธุ์แองกัสนะที่มีชื่อว่าโลแกน 417 นะเป็นการนำเข้านำเชื้อนะมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะซึ่งเป็นสายเนื้อที่ถือได้ว่านะมีคุณภาพเนื้อที่ ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะมีไขมันแทรกโดยธรรมชาตินะครับผมโดยพันธุกรรมเลยนะได้นำมาพัฒนากับแม่พันธุ์เบอร์ 2626 นะซึ่งเป็นวัวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะเป็นบาร์มันพันธุ์แท้ นะครับซึ่งได้รับการพัฒนามาจากสายพันธุ์เจดีฮัตจินนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของวัวพ่อพันธุ์สายเนื้อตัวนี้นะครับ สำหรับวัวตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์สายเนื้อนะใครที่สนใจกำลังมองหาพ่อพันธุ์ที่จะไปพัฒนาฝูงสายเนื้อของท่านนะครับผมพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับวัวตัวนี้นะมีลำตัวที่ยาวและลึกเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะมีลักษณะ นะรูปร่างหน้าตาที่บึกบึนและหล่อเหลานะฮะในส่วนของ สายเนื้อนะฮะที่ตรงตามความต้องการของผู้ที่จะนำไปพัฒนาวัวสายเนื้อเพื่อส่งตลาดเนื้อนะครับผมนะตัวนี้เป็นวัวที่ สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับผมและอย่างอายุยังน้อยด้วยนะฮะยังพัฒนาต่อไปได้อีกนะครับผมในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์นะมีการเอียงนะความเอียง 45 องศานะแล้วก็ลูกอัณฑะนะมีความเท่าเทียมกันนะครับไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปมีขาทั้ง4ข้างที่ตั้งตรงและแข็งแรง นะ แล้วก็วัวตัวนี้นะครับผม นะอย่างที่เห็นนะมีลักษณะสีขนเป็นสีดำสนิทนะครับผมบอกถึงลักษณะเด่นของพันธุกรรมของเขาเป็น อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวัวแองกัสนะครับวัวแองกัสต้องมีสีดำนะครับผม นะแล้ววัวตัวนี้นะมีลักษณะนิสัยที่เชื่องนะฮะ เงียบสงบสุขุมนะฮะไม่ดุร้ายนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวัวตัวนี้ฟังให้ดีนะฮะไม่มีเขาโดยธรรมชาติโดยพันธุกรรมของเขานะครับผมนะฮะ ท่านใดที่นำไปผสมนะโอกาสนะครับผมที่ไม่มีเขานะโดยไม่ต้องทำเขานะไม่ต้องสูญเขาไม่ต้องขุดเขานะมีสูงมากเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับวัวตัวนี้นะฮะ ให้คุณภาพเนื้อที่ดีเยี่ยมอย่างที่บอกไปในส่วนของพันธุกรรมของเขานะครับผมวัวตัวนี้นะสามารถนะปล่อยเดินทุ่ง นะเดินทางไกลนะกินหญ้าตามธรรมชาติได้หากินเก่งนะฮะหากินเองได้นะไม่ต้องประคบประหงมอะไรมากมายนะครับผมอย่างที่ท่านเห็นนะกินหญ้า แบบไม่เลือกหญ้าเลยนะครับสำหรับวัวของทางฟาร์มของเรานะไม่ใช่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะทุกตัวของฟาร์มของเรานะ สามารถหากินหญ้าเองแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะแม้แต่เศษ หญ้าเศษฟาง ตามหัวไร่ปลายนาเขาก็สามารถกินและอยู่รอดได้นะครับผมถามสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะเจ้ามิสเตอร์ 64/013 ตัวนี้นะฮะเป็นวัว สายเนื้อนะครับผมสายพันธุ์แองกัสนะฮะ อยากจะได้นะนำไปพัฒนาฝูง วัวของท่านนะไม่ว่าจะเป็นฝูง เลือดผสมยุโรปนะหรือว่าเป็นวัวลูกผสมบราห์มันก็ดีนะครับก็สามารถนำไป ปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์ของท่านได้เลยอีกเช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะฮะพี่น้องเกษตรกรนะฮะ ก็สามารถติดต่อกลับมายังเราได้นะที่เบอร์โทรที่เราจะขึ้นให้นี้นะครับผม นะสำหรับวันนี้นะครับทางฟาร์มของบริษัททอชคนเลี้ยงวัว นะก็ต้องขอ จบการนำเสนอวัวเพศผู้สายเนื้อตัวนี้นะฮะไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะฝากไว้ให้พี่น้องเกษตรกรและผู้ที่สนใจนะฮะรับไว้พิจารณาอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ ต้องขอจากลาและกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ทอช ตราคบเพลิง